สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแม่แนนทาโร่1991 ค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง 12 ราศีประจำเดือนธันวาคม พ.ศ. 2565 ซึ่งการดูดวง 12 ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่องเจ้าแม่แนนทาโร่1991 เองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเอง การทำนายของ 12 ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายราศีมีนค่ะ เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะ ประจำเดือนธันวาคม พ.ศ. 2565 นะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็คำแนะนำนะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะ เป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะ ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะคะของชาวราศีมีนประจำเดือนธันวาคม 2565 นะคะ เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า 8 ดาบ 8 ถ้วยนะคะ The High Priestess นะ แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะ 8 ดาบนะมาบอกว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักมาหรือว่าณตอนนี้คุณอาจจะมีความอึดอัดใจ มีความเครียด มีความกังวล หรือว่ามีความกดดันอะไรบางอย่างในชีวิตนะ คุณก็เลยอาจจะแบบมีความแบบวิตกจริตหรือว่าเครียดเข้ามานะคุณจะสามารถหาทางออกได้ถ้าหากว่าคุณมีสติมีเหตุและผลมีความรอบคอบนะ แล้วก็ใช้เหตุผลนะคะในการตัดสินใจนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะ รับรองว่าคุณจะหาทางออกหรือว่าควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้แน่นอนนะคะ 8 ถ้วยนะบอกว่าคุณจะสามารถ move on จากปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้นะคะ ไม่ว่าปัญหานั้นจะใหญ่หรือว่าจะหนักแค่ไหนคุณก็สามารถจะแบบเดินออกได้ แล้วก็สามารถเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ได้นะคะ The High Priestess นะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ เป็นคนที่แบบอยู่เฉยๆก็มีคนอยากจะเข้าหาเข้าใกล้ด้วยความที่คุณเป็นคนที่แบบมีความลึกลับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มีความแบบหวงความเป็นส่วนตัวมากนะ ใครที่จะเข้ามาถึงตัวคุณนั้นได้ ก็แสดงว่า คนนั้นจะต้องเป็นคนที่คุณไว้ใจที่สุดนะถึงจะเข้ามาได้นะสิ่งนี้แหละทำให้คนอื่นเนี่ยนะอยากจะเข้ามาค้นหาใจคุณมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบมีความลึกลับทำให้มีความโดดเด่นทางด้านเสน่ห์มากนะ Knight of Pentacles นะมาบอกว่าคุณจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินนะหรือว่าคุณอาจจะรู้ช่องทางในการหาเงินรู้วิธีในการหาเงินนะทำให้การเงินของคุณเนี่ยแบบ มีความแบบมั่งคั่งนะหรือว่ามีความมั่นคงมากๆเลยทีเดียวนะจ๊ะเอาล่ะนะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะคะ3ดาบนะ Queen of Swords นะคะ The Chariot นะแล้วก็6ไม้นะคะ3ดาบนะมาบอกว่าคนไหนที่อยู่ในสถานการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะรักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนนะคุณก็อาจจะมีความเครียดความกังวลเกิดขึ้นนะแต่คุณจะหาทางออกได้นะแต่ถ้าหากคุณเนี่ยนะแบบหาทางออกไม่ได้นะให้คุณเนี่ยมีสติแล้วก็ใช้เหตุผลนำทางรับรองว่าคุณจะรู้วิธีจัดการนะในเรื่องของปัญหาในเรื่องของความรักได้แน่นอนนะคะหรืออีกในหนึ่งนะคุณอาจจะแบบมีคนรักมีแฟนอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณนะคะด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของรักซ้อนได้ถ้าหากคุณปล่อยให้เขาแทรกเข้ามานะเพราะฉะนั้นให้คุณมีสติแล้วก็มีความหนักแน่นนะคะแล้วก็ถ้าหากแบบอยู่ในแบบปัญหานั้นอยู่ก็ให้คุณเนี่ยหาทางแก้ไขให้ได้รับรองว่าคุณจะจัดการกับปัญหานั้นได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนนะคะ Queen of Swords นะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่ตรงรักความยุติธรรมแล้วก็เป็นคนที่เด็ดขาดนะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบดุนะคุณก็เลยสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีแล้วก็สามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีแน่นอนนะคะไม่ว่าปัญหานั้นจะหนักแค่ไหนคุณก็สามารถจัดการแล้วก็หาทางออกกับปัญหานั้นได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ The Chariot นะคะบอกว่า คุณนะจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือว่ามีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวหรือว่าได้เดินทางเกี่ยวกับงานเกิดขึ้นนะคะคุณก็จะมีความสำเร็จกลับมาแน่นอนนะคะไม่ว่าคุณจะเดินทางแบบไหนเปลี่ยนแปลงยังไงคุณจะมีความสำเร็จในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะครั้งนี้จะเป็นการพลิกชีวิตให้ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมแน่นอนนะคะ6ไม้นะคะบอกว่าคุณจะได้รับคำชื่นชมจากคนรอบข้างหรือว่าจากเจ้านายนะคะจากผลงานที่คุณทำนะด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะทำอะไรคุณก็ได้รับความสำเร็จได้รับคำชื่นชมนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงทางด้านการงานเกิดขึ้นแน่นอนนะแล้วก็ความสามารถของคุณเนี่ยสามารถต่อยอดให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะเอาล่ะนะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะคะ Knight of Swords นะ The Hermit นะคะ Judgment นะคะแล้วก็7ไม้นะคะ Knight of Swords นะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเลือดนักสู้นะคะถ้าหากคุณลงมือทำอะไรเนี่ยคุณก็มักจะได้รับชัยชนะแล้วก็ได้รับความสำเร็จเสมอนะเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงแล้วก็มีความพยายามสูงนะคะสิ่งที่คุณต่อสู้นั้นนะคือจะต้องได้รับชัยชนะเท่านั้นนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความพยายามแล้วก็มีความอดทนมีความแบบ สู้นะสิ่งนั้นก็เลยได้รับความสำเร็จนะถึงแม้ว่าจะช้าหน่อยแต่คุณก็ได้รับความสำเร็จตามที่คุณต้องการนะคะ The Hermit นะมาบอกว่าตัวคุณเป็นคนที่เก่งวิชาแก่วิชาหรือว่ามีความสามารถโดดเด่นนะคุณเป็นคนที่แบบอีกบุคลิกหนึ่งเป็นคนที่นิ่งสุขุมแล้วก็เป็นคนที่มีความแบบ ใจเย็นมีเหตุและผลนะสิ่งนี้แหละที่ทำให้คุณสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะคะหรืออีกในหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานนะแล้วก็เป็นคนที่ชอบแบบเข้าวัดปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะสิ่งนี้ก็อาจจะทำให้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหรือว่าคอยคุ้มครองคุณนะคะแล้วก็เวลาที่คุณมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรคุณก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะเพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหรือว่าคอยคุ้มครองนั่นเองนะคะจัดเมนนะคะบอกว่าตัวคุณนะอาจจะเชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะเชื่อในเรื่องของการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะสิ่งนี้แหละที่ทำให้คุณเนี่ยนะแบบ มีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเพราะว่าคุณเชื่อในเรื่องของสัจธรรมนั่นเองนะก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีความแบบมั่นคงทางด้านชีวิตมากเลยทีเดียวนะคะเจ็ดไม้นะบอกว่าคุณเป็นคนที่แบบขยันมากๆนะมีความอุตสาหะนะเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่นนะถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นอาจจะดูยากหรือว่าดูแบบเป็นไปได้ยากแต่คุณก็สามารถทำแบบให้เป็นไปได้นะแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นทำให้คนอื่นอึ้งแล้วก็ทึ่งในตัวคุณนะคะคุณจะมีความก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงานมีความสำเร็จทางด้านชีวิตของคุณแน่นอนนะจากความสามารถของคุณล้วนๆเลยนะคะเป็นคนที่แบบ สำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีมีนประจำเดือนธันวาคม 2565 นะคะเอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านการงานนะเป็นยังไงบ้างนะคะ3ไม้นะคะ4ถ้วยนะคะ10เหรียญนะคะ3ไม้นะบอกว่าคุณจะมีความก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงานนะแล้วก็มีความสำเร็จทางด้านการงานนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมองการไกลนะเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะทำให้คุณมีความสำเร็จทางด้านการงานสูงนะคะ4ถ้วยถึงแม้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเบื่อเซ็งง่ายหรือว่าเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดขี้รำคาญนะหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงแต่คุณก็สามารถ balance ตัวเองได้หรือว่าควบคุมสถานการณ์นะแล้วก็จัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ดีนะทำให้คุณเนี่ยนะสามารถอยู่กับคนหลายๆคนได้ดีมากๆนะคะ 10 เหรียญนะมาบอกว่าคุณจะมีความสำเร็จทางด้านการงานเกิดขึ้นนะคะ คุณจะมีความก้าวหน้า มีชื่อเสียง มีอำนาจบารมีจากงานที่คุณทำนะ หรือว่าคุณอาจจะมีความสำเร็จนะในสิ่งที่คุณเนี่ยกำลังวางแผนหรือว่ากำลังที่จะคิดทำนะ คุณจะได้รับความสำเร็จแน่นอนนะ ก็ถ้าคนไหนยังไม่ลงมือทำให้ลงมือทำได้เลยนะ คุณจะได้รับความสำเร็จแน่นอนนะคะ เอาล่ะนะมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะเป็นยังไงบ้าง Page of Wands นะคะ The Star นะ แล้วก็ Knight of Cup นะคะ Page of Wands นะมาบอกว่าตัวคุณนะคะจะมีความสำเร็จทางด้านการเงินนะ ด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่ขยันมากๆนะ รู้ช่องทางในการหาเงิน รู้วิธีในการหาเงินทำให้การเงินของคุณเนี่ยนะแบบมั่นคงแล้วก็หมุนเวียนดีนะคะ The Star คุณอาจจะได้เงินมากกว่าหนึ่งทางนะ หรือว่าอาจจะรู้ช่องทางในการหาเงิน รู้วิธีในการหาเงินทำให้การเงินของคุณเนี่ยนะหมุนเวียนดี แล้วก็มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะ คุณจะมีความสำเร็จทางด้านการเงินแบบสูงมากนะ แล้วก็คุณจะมีความก้าวหน้าทางด้านการเงินมากเลยทีเดียว เพราะว่าคุณรู้วิธีในการหาเงินหลายช่องทางนั่นเองนะทำให้การเงินคุณเนี่ยหมุนเวียนได้ดีนะคะ Knight of Cup นะคุณอาจจะได้เงินจากเสน่ห์ของคุณก็ได้นะ อาจจะด้วยความที่คุณเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่หน้าตาดีบุคลิกภาพดี หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีความนอบน้อมถ่อมตน หรือว่าเป็นคนที่รู้จักวิธีการเข้าหาผู้ใหญ่นะทำให้คุณเนี่ยอาจจะได้งานนะ ซึ่งพอได้งานปุ๊บนะ การเงินก็ตามมาด้วยนะคะ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยสร้างความมั่นคงให้กับเงินของคุณดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ เอาล่ะนะมาดูซิว่า ทางด้านความรักนะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะเดี๋ยวเนี่ยจะดูคนโสดก่อนนะว่าเป็นอย่างไรนะคะ6เหรียญนะคะ5เหรียญนะ แล้วก็ Queen of Swords นะคะ6เหรียญนะคะบอกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ แต่ว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะ อยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะอยู่คนเดียว หรือว่าอยากจะใช้ชีวิตกับครอบครัวก่อน หรือว่าอยากจะทำงานให้แบบมีความสำเร็จมากกว่านี้ก่อนนะ ส่วนความรักถ้าหากแบบถึงเวลาเป็นจังหวะ เดี๋ยวก็เข้ามาเองนะ โดยที่ไม่ต้องไปเสาะแสวงหานะคะ5เหรียญนะบอกว่าคุณนะอยากจะแบบ ใช้ชีวิตนะแบบเยียวยาตัวเองนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเสียใจนะผิดหวังในเรื่องของความรักมาก็ได้นะ คุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ Queen of Swords คุณยังมีกำแพงหรือว่ายังแบบไม่พร้อมที่จะแบบ โฟกัสในเรื่องของความรักนะคะตอนนี้คือโฟกัสในเรื่องของงานเงิน ครอบครัวหรือว่าฐานะทางด้านชีวิตของคุณก่อนนะ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะคือคุณยังไม่พร้อมที่จะแบบไปเริ่มต้นใหม่กับใครนั่นเองนะคะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าคนมีคู่นะคะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ Knight of Swords นะ Queen of Cup นะคะ แล้วก็ The Chariot นะคะ Knight of Swords นะมาบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบตรงๆแรงๆนะหรือเป็นคนที่ค่อนข้างดุนะแต่ว่าคุณก็สามารถจัดการนะกับเรื่องความสัมพันธ์ได้ดีมากๆนะด้วยความที่คุณเป็นคนที่ชัดเจนนี่แหละนะคุณก็เลยสามารถ control เกมคุณได้นะในเรื่องของความรักนะคะ Queen of Cup นะคุณนะคะกับคนรักเนี่ยมีความรักที่ดีต่อกันนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีการไฟกันบ้างหรือว่ามีแบบการทะเลาะกันบ้างแต่คุณก็สามารถนะเหมือนแบบควบคุมหรือว่า control ได้เพราะว่าทั้งคู่มีความรักที่ดีต่อกันหรือว่ามีความห่วงใยมีความผูกพันนั่นเองนะคะ The Chariot นะคนไหนคู่ไหนที่อยู่ห่างไกลกันก็อาจจะมีโอกาสได้เดินทางมาพบเจอกันหรือว่ามีโอกาสที่จะได้แบบคุยกันหรือว่าสานความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้นนะส่วนคนไหนที่อยู่ด้วยกันก็อาจจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวได้แบบไปแบบชาร์จแบตหรือว่าไปสร้างความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงสร้างความหวานหรือว่าสวีทหวานแหววกันมากขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นความรักที่ทรหดอดทนแต่ว่าก็มีความรักที่มั่นคงหรือว่ามีความรักที่หนักแน่นนั่นเองนะคะเป็นความรักที่เข้าใจกันเป็นความรักที่ผูกพันกันนะคะเอาล่ะ มาดูซิว่าทางด้านสุขภาพนะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Hermit นะ The Hierophant นะคะแล้วก็8ไม้นะคะ The Hermit นะบอกว่าตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างรักตัวเองมากๆนะชอบออกกำลังกายหรือว่าเป็นคนที่ healthy นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบดูแลตัวเองดีนะคะสุขภาพก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานะคะ The Hierophant นะคุณอาจจะแบบ มีการขอพรนะทางด้านสุขภาพกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะแล้วก็สิ่งนี้นะทำให้คุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาทางด้านสุขภาพเกิดขึ้นนะคะ8ไม้นะคะคุณก็จะสามารถควบคุมทางด้านสุขภาพของคุณได้นะไม่ว่าคุณจะมีโรคประจำตัวหรือว่าไม่มีโรคประจำตัวก็ตามแต่คุณสามารถควบคุมได้นะไม่มีปัญหาที่ทำให้คุณเนี่ยเครียดหรือว่ากังวลใจแน่นอนนะคะเดือนนี้ถือว่าคุณสามารถควบคุมสุขภาพของคุณได้ control ได้นะคะเอาล่ะนะมาดูซิว่าคำแนะนำนะคะเป็นยังไงบ้าง10ไม้นะคะหรือว่า10กระทา9ไม้นะคะ Strength นะคะ10ไม้นะคะบอกว่าให้คุณเนี่ยนะพักผ่อนให้เพียงพอนะเพราะว่าคุณอาจจะทำงานหนักนะเดือนนี้คุณจะมีงานเข้ามาเยอะมากๆนะหรือว่าคุณอาจจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ก็ได้นะอาจจะยุ่งอาจจะเครียดอาจจะกังวลนะเพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ย balance ตัวเองให้ได้แล้วก็ balance เวลาให้ได้นะคะแบ่งเวลาให้ถูกต้องแล้วคุณก็จะสามารถนะควบคุม สถานการณ์ทางด้านชีวิตของคุณได้แน่นอนนะคะก้าวไม้นะคะ คุณอาจจะมีงานเข้ามาเนี่ยมากกว่าหนึ่งอย่างหนึ่งงานนะคะ อาจจะทำทั้งงานหลักงานเสริมก็ได้นะทำให้คุณเนี่ยอาจจะพักผ่อนน้อยก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะสเต็งนะคุณนะแบบจะสามารถควบคุมหรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดี ไม่ว่าปัญหานั้นจะใหญ่แค่ไหนจะหนักแค่ไหนคุณก็สามารถควบคุมได้ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งคนฉลาดมี power นะคะ หรือว่าถ้าคุณเนี่ยทำงานในองค์กรไหนคุณก็สามารถจัดการหรือว่าเอาอยู่ในงานนั้นๆได้ หรือว่าควบคุมลูกน้องบริวารได้นะคะ แล้วก็เจ้านายก็คอย support คอยช่วยเหลือนะทำให้คุณทำอะไรก็ราบรื่นแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ เอาล่ะจบแล้วสำหรับการทำนายของชาวราศีมีนประจำเดือนธันวาคม 2565 นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะ เพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้เราจะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ